ล่าสุด รัสเซียเตือนประธานาธิบดีสหรัฐทรัมป์เปิดกล่องแพนโดราด้วยการโจมตีอิหร่าน และไม่มีใครรู้ว่าจะนำไปสู่ผลลัพธ์อย่างไร ส่งตรงจาก บริกส์ News มาอัปเดตสถานการณ์กันต่อได้ใน After Weekly Recap เอาละครับ ต้อนรับกับวันจันทร์นะครับ ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ ชดเชยจากวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กับ After Weekly Recap เดี๋ยวในสัปดาห์นี้เรามาอัปเดตสถานการณ์กันนะ เริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับ กับการโจมตีระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนะ ซึ่งเป็นประเด็นจับตาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ล่าสุด หลังการโจมตีนะครับ ฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านมากถึง สาม จุดที่ทางสหรัฐอเมริกาเป็นผู้โจมตีนะครับ ล่าสุดทาง คุณวลาดิเมียร์ปูตินนะผู้นำของรัสเซียนะครับ ได้มีการเตือนนะ ส่งสัญญาณไปยังคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับว่าทรัมป์ได้เปิดกล่องแพนโดราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าในส่วนของกลุ่มสหภาพบริกและกลุ่มนะครับสหภาพผู้ค้าน้ำมันจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ท่ามกลางนะครับการแถลงจากทางอิหร่านที่ล่าสุดได้ปิดได้ปิดช่องแคบฮามุสแล้วนะครับ ซึ่งทางช่องแคบนี้เองเป็นช่องแคบที่มีการจัดส่งและลำเลียงน้ำมันนะครับ กินสัดส่วนนะหรือกินอัตราส่วนมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเลยทีเดียว จากปัญหาในเรื่องของ supply shock นะครับของน้ำมันจะส่งผลกระทบอย่างไรในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นจับตานะครับปฏิทินข่าวสำคัญเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้กันก่อนเลยนะครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน วันนี้เรามีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจ สอง ตัวหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือ Flash Manufacturing PMI และ Flash Service PMI นะครับ ซึ่งตัวเลขทั้งสองนี้คาดการณ์ว่าจะลดลงครับ ซึ่งหากลดลงจริงๆ จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงครับ และผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันจะยิ่งได้รับอานิสงส์ในการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ ต่อกันเลยนะครับ ในวันอังคารนะครับ กับ Fed Chair Powell Testify นะครับ เป็นการแสดงทัศนะทางการเงินจากสถาบันการเงินนะครับ นำโดยคุณโจโรมพาเวลนั่นเองนะครับ ไปกันต่อในวันพุธนะครับ ก็ Fed Chair Powell Testify นะครับ อีกหนึ่งนะครับ ถ้อยแถลงทัศนะทางการเงิน จะสังเกตได้ว่าในสัปดาห์นี้ถ้าไม่นับรวมประเด็นสงครามนะครับ ที่มีการประกาศในข้อพิพาทระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนะ วันในอาทิตย์นี้จะเป็นไปทินที่เป็นการแสดงทัศนะหรือมุมมองทางการเงินจากสถาบันการเงินนะครับ ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็ไปต่อกันกับตัว Core Durable Good Order นะครับ และ Unemployment Claim นั่นเอง ซึ่งก็ยังเป็นปฏิทินที่ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่านะ ท่ามกลางสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ที่ปัจจัยพื้นฐานนะครับ สนับสนุนให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเลย วันศุกร์ครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง กับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่เป็น Core พี ซี อี Price Index นะฮะดัชนีราคาประจำเดือน คาดการณ์ว่าจะคงตัวนะครับ ในขณะที่ Revised ยู โอ เอ็ม Consumer Sentiment ที่คงตัวนะท่ามกลางสภาวะสงครามแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าโดยปัจจัยพื้นฐานนะ โดยภาพรวมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส เป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้ทิศทางของดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับ ก่อนที่จะเกิด Technical Rebound กลับในวันศุกร์นั่นเอง และแน่นอนครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสแบบนี้นะครับ โดยทิศทางของปฏิทินข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจนะ หนุนให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ขวัญมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกรณีพิพาทระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนะครับ สนับสนุนให้ทิศทางของราคาทองคำและน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบมีนัยสำคัญ เดี๋ยวเราไปติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคกันต่อเลยนะครับ มาต่อกันที่ปัจจัยเชิงเทคนิคนะครับ กับ ดี เอ็กซ์ วาย ดัชนีดอลลาร์นั่นเอง ล่าสุดที่ราคาปรับตัวขึ้นมานะ ยังอยู่ในกรอบ sideway นะสำหรับดัชนีดอลลาร์นะครับ ล่าสุดยัง sideway อยู่ในกรอบ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ จนถึง เก้าสิบเก้าจุดสองศูนย์ นั่นเอง sideway ในกรอบ เจ็ดร้อย จุดนะฮะสำหรับดัชนีดอลลาร์แบบนี้นะครับ รอการ draw down ลงมานะครับ ในรูปแบบของ rising wedge นะครับ ทดสอบกรอบบริเวณ เก้าสิบแปด ดอลลาร์ และ เก้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์นั่นเองนะครับ เป็นการย้ำฐานนะ ทดสอบแรงขายนั่นเอง ขานรับกับปฏิทินประจำสัปดาห์นะครับ ที่ปัจจัยพื้นฐานนะ ยังค่อนข้างสนับสนุนให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงได้แบบมีค่านัยสำคัญ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ครับ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงกับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ในวันนี้ ล่าสุดด้วยทิศทางราคานะครับ เกิดรูปแบบของ falling wedge ราคาเกิดการ break out ตามปัจจัยเชิงเทคนิคนะครับ ปิดตลาดในวันศุกร์ด้วยการ break out กรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากการ break out นะครับ และเกิด panic ขึ้นไปในช่วงเช้าวันนี้นะครับ จากปัจจัยสงครามที่ทางสหรัฐอเมริกาโจมตีฐานที่ตั้งนิวเคลียร์นะครับในอิหร่านนะ และอิหร่านเตรียมตอบโต้นะครับ โดยการปิดช่องแคบฮอร์มุซนะ ล่าสุดนะครับในช่วงเช้า วันนี้จนถึงสายณปัจจุบันนะครับ ราคาปรับตัวลงมา test Fair Value Gap เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการ confirm Order Block ตามรูปแบบของ Falling Wedge ครับ ราคามีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบกรอบนะครับ เพื่อปิด Fair Value Gap ในบริเวณ สามพันสี่ร้อยสาม ถึง สามพันสี่ร้อยแปด นะ ซึ่งในกรอบตรงนี้เองเนี่ยมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปได้ไกลถึง สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า เลย เรามองเป้าแรกที่ สามพันสี่ร้อยแปด ก่อนนะครับ เป็นระยะของ Fair Value Gap สั้นๆ ตรงนี้นะฮะ เอาละ จากกรอบของพฤติกรรมราคาครับ เราจะเห็นได้ว่านัยสำคัญคือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Fibonacci นะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าการ break out เมื่อเช้านะครับ ถึงจะเป็นฟรีหรือเป็น common gap ก็ตามราคาได้กลับลงมาปิด gap เรียบร้อยไป extortion gap เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาที่ปิด fair value gap หรือปิด free gap เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ราคานะครับสามารถทำ balance ในกลุ่มของแรงซื้อแรงขายได้ละ ประกอบกับแรงซื้อที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ ในช่วงตลาดลอนดอนที่กำลังจะเปิดในช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ อาจจะเป็นตัวผลักดันนะครับ หากราคาสามารถยืนเหนือ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นไปได้นะ เหนือบริเวณ pivot point ใน time frame หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปได้นะ ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทดสอบกรอบบริเวณ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม ซึ่งเป็น high เมื่อช่วงเช้านะครับ และขึ้นไปทำ new high ในบริเวณ สามพันสามร้อยเก้าสิบหก สามพันสี่ร้อยเก้า ตามลำดับเลยนะครับ แน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแสดงทัศนะและแบ่งปันข้อมูลนะครับ หากมองว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์เข้ามาเลยว่าได้ประโยชน์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับทางสถาบันและทางทีมงานนะครับ ในการจัดทำข้อมูลและรวบรวมข้อมูลดีๆ มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนเสมือนหนึ่ง เล่าให้ทุกคนในครอบครัวฟังนั่นเองเอาละต่อจาก เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ในเช้าวันนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ากรอบนัยสำคัญในการเก็งกำไรที่ได้เปรียบนะ ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ ควบคุมความเสี่ยงที่บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบ นั่นเอง หากราคาไม่สามารถ break out นะครับ low ลงไปได้นะ มีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไป สามพันสามร้อยแปดสิบสอง สามพันสามร้อยเก้าสิบหก และ สามพันสี่ร้อยเก้า ตามลำดับเลย ไปกันต่อที่ บี ที ซี ยู เอส ดี ครับ สำหรับ บี ที ซี ยู เอส ดี ในวันนี้นะ ราคายังอยู่ในกรอบของ Sideway Down นะครับ หลังราคาขึ้นไปปิดเป้านัยสำคัญเรียบร้อยแล้วนะ ทำ Higher Low ทดสอบนะครับ หนึ่งพันแปด หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำ Lower High ทำ Lower Low ต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดราคาปรับตัวลงมา Lower Low ที่กรอบบริเวณ เก้าหมื่นแปดพันสองร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าขานรับกับมุมมองที่มองเอาไว้ก่อนหน้านี้นะ จะสังเกตได้ว่าจากรูปแบบราคาล่าสุดนะครับ ราคามีการดีดตัวปิด Fair Value Gap พร้อมที่จะเตรียมทำ New Low เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่เราต้องมาดูปัจจัยประกอบก่อนนะ จากการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์ครับ มีความเป็นไปได้ทีเดียวที่ บี ที ซี นะจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นไป เก็บ Fair Value Gap ที่เป็นโซน Pivot Point นะครับ ในกรอบบริเวณ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อย ประเด็นก็คือจากกรอบนะครับ เราจะเห็นว่าใน Swing High ชุดล่าสุดเนี่ยมี Liquidity อยู่ในกรอบบริเวณ หนึ่งแสนสามพัน โอกาสที่ราคาจะขึ้นไปล้าง Liquidity ก่อนที่จะปรับตัวลง ถือว่ามีสูงทีเดียวนะครับ แต่มันมีประเด็นที่น่าสนใจครับทุกคน คือจากรูปแบบของราคาล่าสุดที่ราคาทำ New High เนี่ย การที่ราคา ดีดตัวกลับขึ้นมาปิด Fair Value Gap ตรงนี้ ราคาสามารถปรับตัวลงไปได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละฝั่ง sell มีความได้เปรียบมากกว่าในการเก็งกำไรนะครับในส่วนของ บี ที ซี ยู เอส ดี แต่จากสภาวะสงครามหรือสภาวะของปัจจัยพื้นฐาน ที่อาจจะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง จึงมีโอกาสที่ Bitcoin นะครับเขาจะดีดขึ้นไปล้าง liquidity ในชุดนี้นะ เนี่ยกรอบสีฟ้าที่ตีไว้ให้นะครับ ซึ่งหากเกิดการล้างนะครับ หรือเกิดการ sweep liquidity จริงๆ อาจจะเกิดการปรับตัวขึ้นไปนะครับ เราทิ้งไส้เอาไว้ยาวๆนะ อาจจะเกิดความเสียหายได้ ดังนั้นการจะเข้า sell อาจจะพิจารณานะครับ กลยุทธ์จากการตั้ง swing high ก่อนนะ หากเห็นการตั้ง swing high ให้ควบคุมความเสี่ยงเอาไว้ที่ high เก่านะครับ high เดิมนะ หรือปลายไส้ของตัวสวิงนะ แล้วหาจังหวะออกออเดอร์ sell ในการเก็งกำไรนะครับ จะสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ และมี risk reward ที่ดีในการเข้าเก็งกำไรด้วย ในส่วนของ lot size ก็ลองควบคุมนะครับ มูลค่าของ lot size ในอัตราความเสี่ยงที่ทุกคนสามารถยอมรับความเสี่ยงได้นั่นเองนะ ไปกันต่ออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาก ๆ ในวันนี้นะครับ กับ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ล่าสุดสำหรับทิศทางของราคาน้ำมันใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ราคาทำ Island Gap เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเปิดกระโดด Island Gap แบบนี้นะครับ เป็นจุด pattern ที่ดีและสวยงามมาก ๆ ในโครงสร้างของ Island Gap แบบนี้ครับ ราคาจะกระโดดเป็น Common Gap นะครับ ทั้งขาลงและขาขึ้น โดยการมีทิ้งกลุ่มของพฤติกรรมราคาเอาไว้นะครับ ลักษณะแบบนี้จะเป็นคล้ายๆการ break away ในรูปแบบหนึ่งที่ราคาจะสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำคัญมุมมองในวันนี้เลยสำหรับ ยู เอส โอ ยู เอส ดี นะครับ สามารถเข้าซื้อได้เลย แล้วควบคุมความเสี่ยงเอาไว้ที่ low ก่อนหน้าที่ เจ็ดสิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ อัตรา risk ห้าร้อย จุดนะครับ และมีโอกาสทำกำไรได้เยอะทีเดียวนะ ตามเป้าของ Fair Value Gap เลย โดยมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทดสอบ High ของวันนี้นะครับ ในบริเวณ เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ตามลำดับ Risk Reward ถือว่าคุ้มค่านะ ห้าร้อย ต่อ หกพัน นะครับ ก็เป็นระยะที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับรูปแบบของ price pattern ที่มีชื่อว่า Island Gap นั่นเองนะ จัดเป็น reversal pattern รูปแบบหนึ่งนะครับ มักจะเกิดขึ้นเวลาที่แนวโน้มมีความแข็งแรง โดยเฉพาะในส่วนของทิศทางของราคาน้ำมันนะครับ ที่เกิด supply shock จากกรณีพิพาทของอิสราเอลและอิหร่านในปัจจุบันนั่นเอง ราคาน้ำมันจึงมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ในส่วนของคู่สกุลเงินต่างๆครับ ในกลุ่มของ currency pair นะ แม้ว่าดัชนีดอลลาร์นะครับ จะมีการอ่อนค่าลงส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ในคู่ผกผันปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ตามที แต่เราจะสังเกตว่าในกลุ่มของ currency pair นะครับ โดยเฉพาะ ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ย อ่อนค่าอย่างไร ดัชนีดอลลาร์เองก็ยังคงแข็งค่ากว่าคู่สกุลเงินอื่นนะครับทำให้เกิดความผันผวนในหลายๆ คู่สกุลเงินของ Forex นะ ไม่ว่าจะเป็น currency pair ในส่วนของ จี บี พี ยู เอส ดี อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เอ ยู ดี ยู เอส ดี และ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับ เราจะรอทิศทางความชัดเจนของนโยบายทางการเงินจากการที่สถาบันการเงินนะครับ หรือทางธนาคารกลางสหรัฐนำโดยคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ย จะมีการแชร์ Testify ก่อนนะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของคู่ currency pair เราจะ wait and see เพื่อปกป้องนะครับความเสี่ยงนะครับ เพื่อปกป้องเงินลงทุนของเราจากความผันผวนของทิศทางราคาที่เกิดขึ้นก่อนนั่นเองนะครับ และอาศัยปัจจัยสงคราม จากกรณีพิพาทของอิสราเอลและอิหร่านที่มีท่าทีจะบานปลายนะครับ จากการที่ชาติสมาชิกนะครับเริ่มเข้ามาสนับสนุนนะ หลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกาเข้าไปสนับสนุนอิสราเอลนะครับเช่นเช่นเดียวกันครับทางรัสเซียก็ลงมาสนับสนุนอิหร่านนะครับ รวมถึงชาติอาหรับต่างๆ ที่เริ่มให้การสนับสนุนนะครับอิหร่านในการส่งหัวรบนะฮะนิวเคลียร์หรือจรวดนิวเคลียร์เนี่ยให้ทางอิหร่านนะครับเอาไว้ใช้ในการโจมตีอิสราเอลและสหรัฐอเมริกานั่นเอง เดี๋ยวต้องไปติดตามกันครับว่าหลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกาโจมตีอิหร่าน ทางอิหร่านจะโจมตีอิสราเอล หรือจะย้อนกลับไปโจมตีสหรัฐอเมริกาหรือไม่ เดี๋ยวเป็นประเด็นที่ติดตามกันต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นปัจจัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับ ประเด็นน่าจับตาหลักๆ ในส่วนของวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในกรณีพิพาทระหว่างอิสราเอลและอิหร่านเนาะรวมถึงกรณีพิพาทเพิ่มเติมระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันแบบนี้นะครับ รวมถึงอัปเดตปัจจัยเชิงเทคนิคไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วพบกันได้ใหม่นะครับใน Fidu Daily สำหรับวันนี้โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ